อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ มาพบกับคุณครูชื่อคุณครู Suwanee Yangyuna นะคะ มาพบในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ วิทยาศาสตร์ชั้นป หนึ่ง หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่ง ตัวเรา พืช และสัตว์ ส่วนอันนี้จะเป็นตัวชี้วัดที่เราจะต้องเรียนนะคะ ต่อไปเรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้เกี่ยวกับตัวเรา ถ้าพูดถึงตัวเราก็คือจะเกี่ยวกับร่างกายของเราใช่ไหมคะ ร่างกายของเราจะประกอบไปด้วยอวัยวะหลายส่วน มีอวัยวะอะไรบ้างคะ ก็คือมีอวัยวะภายนอก แล้วก็อวัยวะภายใน วันนี้เรามารู้จักเกี่ยวกับอวัยวะภายนอกก่อนนะคะ อวัยวะภายนอกคืออะไรเอ่ย อวัยวะภายนอกก็คืออวัยวะที่อยู่นอกร่างกายของเราแล้วก็เราสามารถมองเห็นได้นะคะ แล้วอวัยวะภายนอกได้แก่อะไรบ้าง เรามาดูกันค่ะ อวัยวะภายนอกประกอบไปด้วย อันนี้จะเป็นรูปภาพของร่างกายของเรานะคะ ลองมาดูกันว่ามีมีอะไรบ้าง ลูกศรที่ครูชี้ตรงนี้คือเราจะเรียกว่า ตา ตานะคะ ต่อไป ลูกศรสีฟ้าเราจะเรียกว่า หู ต่อไปเราจะเรียกว่าตรงนี้เราจะเรียกว่าอะไรคะ เราจะเรียกว่าจมูก ต่อไป ส่วนตรงนี้เราจะเรียกว่าอะไรเอ่ย เราจะเรียกว่าปาก ต่อไป ส่วนตรงนี้เราจะเรียกว่า แขนและมือ แต่ลูกศรสีส้มเราจะเรียกว่ามือ ส่วนลูกศรสีม่วงเราจะเรียกว่าแขน ต่อไป อ่า ส่วนตรงนี้เราจะเรียกว่า ขาและเท้า อ่ะ ลูกศรสีม่วงด้านล่างสุดเราจะเรียกว่าเท้า ส่วนสีฟ้าตรงนี้เราจะเรียกว่าขา และอวัยวะภายนอกของเราจะประกอบไปด้วยสองส่วนด้วยกันก็คือ อวัยวะส่วนที่อยู่อะไรคะอ่ะอวัยวะส่วนศีรษะกับอวัยวะส่วนลำตัว เรามาดูอวัยวะส่วนศีรษะกัน อวัยวะส่วนศีรษะคือ อวัยวะที่อยู่ด้านบนสุดใช่ไหมคะอ่ะได้แก่อะไรบ้างคะอ่ะตา หู ปาก แล้วก็อะไรอีก อาจมูกใช่ไหมคะ อันนี้คืออวัยวะส่วนศีรษะ จะประกอบไปด้วย ตา หู ปาก แล้วก็จมูก ต่อไปอวัยวะส่วนลำตัว อ่า มาดู อวัยวะส่วนลำตัวก็คืออวัยวะที่อยู่ส่วนล่างใช่ไหมคะ อ่า ได้แก่อะไรบ้างเอ่ย ได้แก่แขนและมือ ลูกศรที่ครูชี้สีสีสีเหลืองเราจะเรียกว่าแขน สีชมพูเราจะเรียกว่ามือ ต่อไป ขาและเท้า อ่า ลูกศรสีฟ้าเราจะเรียกว่าขา ส่วนลูกศรสีแดงเราจะเรียกว่าเท้า อันนี้ก็คืออวัยวะส่วนลำตัวนะคะ แขนและมือ แล้วก็ขาและเท้า ต่อไป อ่า เรามาสรุปกัน อวัยวะที่อยู่ภายนอกเมื่อกี้ที่เราเรียนเมื่อกี้มีอะไรบ้างเอ่ย อ่า ใครตอบถูก ผู้ปกครองที่อยู่ที่บ้านให้คะแนนเลยนะคะ มีอะไรบ้าง อ่า เรามาดูกันเลยค่ะ มีตา ต่อไป หู แล้วก็อะไรอีก อ่า จมูก ต่อไป ปาก อ่า ต่อไป แขนและมือ ต่อไป ขาและเท้า อันนี้จะเป็นอวัยวะที่อยู่ภายนอก ใช่ไหมคะ อ่า มีตา หู จมูก ปาก แขนและมือ แล้วก็ขาและเท้า จะ เราจะเรียกว่าอวัยวะภายนอกใช่ไหมคะ โอเค ต่อไป อ่า เดี๋ยวครูมีงานให้เราทำด้วยนะคะ วิชาวิทยาศาสตร์ชั้นป หนึ่ง อ่า เรามาดูคำชี้แจงกัน ให้นักเรียนวาดรูปอวัยวะภายนอกลงในสมุด พร้อมชี้ว่ามีส่วนประกอบอะไรบ้าง อ่า เรามาดูกันตัวอย่างครูจะให้ตัวอย่าง ก่อนอื่นให้เราวาดรูปร่างกายของเราก่อนว่ามีอะไรบ้าง พอเราวาดรูปเสร็จแล้ว ให้เราชี้ อ่า ชี้ว่าส่วนตรงนี้เรียกว่าอะไร ส่วนตรงนี้เรียกว่าอะไร อ่ะ ครูยกตัวอย่าง ลูกศรที่ครูชี้สีฟ้านี่เราจะเรียกว่าอะไรเอ่ย อ่า เราจะเรียกว่าหูใช่ไหมคะ อ่า เราจะเรียกว่าหู ส่วนต่อไปนักเรียนก็ชี้ไปเรื่อยๆนะคะ ที่ครูสอนเมื่อกี้ว่ามีอะไรบ้าง พอนักเรียนทำเสร็จแล้วให้เราขีดเส้นใต้ จากนั้นให้เราเขียนชื่อนามสกุลแล้วก็ ชั้นปไหนนะคะ จากนั้นให้นักเรียนถ่ายรูปหรือว่าผู้ปกครองถ่ายรูปส่งใต้โพสต์ของรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันคาบต่อไปนะคะยอ เควัสสลาม